นี้มาเปิดห้าง renovate ใหม่ห้างนี้
เปิดห้างเป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกก่อนเปิดห้างก็ต้องไขกุญแจที่เขาล็อกอยู่ก่อน แล้วก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น
แสดงว่ามาตั้งแต่เช้า
ไม่เพิ่งมาเมื่อกี้เลย
เออ
<laughs> ครับก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะที่เซ็นทรัลรามอินทราเขาเปิดโฉมใหม่นะครับ
เอาเป็นไงบ้างห้างใหม่
แล้วก็พวกเราสองคนก็ได้รับโอกาสที่ดีจากทางผู้ใหญ่ชวนเรามาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญพิเศษวันนี้ครับ ก็ดีใจสนุกแล้วก็ห้างใหม่สวยมากฮะใครที่อยู่แถวนี้ก็มาช้อปปิ้งกันได้ครับผม
คือต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งเพียบพร้อมความสะดวกสบายก็มีด้วย อย่างที่บอกไปว่า วันนี้คนเยอะมาก
ใช่
แต่ที่จอดรถเพียงพอสำหรับทุกคนนะคิดดูแล้วกันใช่ครับ
ใช่ นี่ผมไปเข้าห้องน้ำผมมาถึงผมอยากเข้าห้องน้ำเดินไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ
ห้องน้ำใหม่
คนแบบโอ้มีเสียงเด็กโอ้ห้องน้ำสวยมากพ่ออย่างนี้
เออได้มีร้องเพลงบนเวทีด้วยเป็นไงวันนี้
ใช่โอ้ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
คือ ใหญ่กว่าที่คิดมี blocking มีแดนเซอร์มีอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายอย่างอยู่ฮะ
ไม่ได้ร้องคู่กันนานแบบนี้
ไม่ออกงานคู่กันนาน
แค่ ไหนแล้ว
ก็
แล้ว
นานนะ
ถ้าทำงานด้วยกันอ่ะ ก็ล่าสุดก็มีบ้างแต่ว่าถ้าเป็นอีเวนต์
ใช่
อีเวนต์อะเมเป็นปีเลยมั้ย
น่าจะเกือบปีป่ะเกือบปีใช่ครับ
น่าจะเกือบ ปีฮะ
วันนี้แฟนๆก็มากันเยอะแยะมากมายรู้สึก
ดีใจฮะ ตอนแรกก็ไม่ก็กลัวนะพูดจริงๆเพราะว่าเราก็ห่างหายจากตรงนี้ไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนะไม่ได้เจอครบกันแบบนี้บ่อยๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี
อบอุ่น ใช่ครับ
มีคนมาคอยเชียร์คอยกรี๊ดให้ก็ดีใจฮะ
ได้เห็นแฟนคลับเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งว่ามีแฟนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าได้เห็นแฟนคลับเราอย่างเหนียวแน่นอะไรอย่างเงี้ยมารวมตัวเชียร์เรา
รวมตัวอีกครั้งหนึ่ง
ก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณเนาะขอบคุณทุกๆคนมากครับที่แบบยังอยู่ด้วยกันอยู่ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนก็ยังอยู่กับเรานะครับผมแล้วก็เราสองคนก็พยายามที่จะตอบแทนทุกคนได้อย่างเต็มที่เท่าที่เราทำได้เหมือนกันใช่ครับ
ใช่ ใช่ถ้ามีโอกาสแล้วก็อยากจะแวะเวียนมาเจอทุกๆคนบ่อยๆ
ใช่ครับ
พอออกอีเวนต์คู่กันด้วยกันอย่างนี้ก็เป็นการย้ำว่าเออเรือเราก็ยังแล่นได้อยู่ไปเรื่อยๆนะ
<laughs>
ยังอยู่ครับก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีเสมอมาครับผมไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็จะโทรหามีนตลอด
เออ
ใช่ครับมีนยืม500หน่อยมีนยืม1,000หน่อย ถึงจะไม่ได้รับการ ให้โอนมาก็ตามครับก็ยังขออยู่เหมือนเดิมครับ
<laughs> เอาเรื่องจริงมาพูด <laughs> อ๋อโอเคโอเค
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นใช่ครับ
จริงๆแล้วหลังจากนี้มันจะมีงานคู่อะไรอีกให้ติดตามไหม
ก็จริงๆ ปีนี้ก่อนหน้านี้ก็มีเนาะเพิ่ง
ใช่ครับใช่ผมถ่ายไป
ถ่าย spot เล็ก ๆ กันไปสองคน แล้วก็มีแผนติดต่อเข้ามาอยู่บ้างเรื่อยๆอะครับแต่ว่าด้วยคิวพวกเราสองคนที่มันอาจจะคือไม่ได้เกลียดกันทะเลาะกันหรืออะไรกันนะที่ไม่ได้รับงานเพราะว่าแผนตารางงานของพวกเราสองคนมันไม่ค่อยตรงกันจริงๆอันนี้ด้วย
ใช่ครับ ไม่ค่อยตรงกันครับ